สวัสดีค่ะ Handmade by Ubonsri นะคะ วันนี้จะมาถักหนังยางให้ดู เป็นเลสข้อมือ ลักษณะนี้ ลายเลสอย่างหนาเลยนะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ใช้แค่2นิ้วในการถักนะคะ ไม่มีอะไรมาก 2นิ้วเอง อุปกรณ์ไม่มาก แล้วก็ใช้หนังยาง ถุงละ50 บาท นี่ซื้อถุงใหญ่มา เดี๋ยวถักให้ดูนะคะ ตัวลายนี้ เริ่มต้นนะคะ ใส่ไปในนิ้วชี้ก่อน แล้วก็บิดไปเลข8ในนิ้วกลาง เห็นไหม นิ้วชี้กับนิ้วกลาง เดี๋ยวขอเลื่อนหนังยางนิดนึงนะ เพราะเราวางแล้วมันไม่โฟกัสนะคะ แล้วเราก็ใช้วางออกไปอีก2เส้นนะคะ ตัวนี้2เส้น พอ2เส้นปุ๊บ เราก็หยิบข้างตรงนิ้วชี้นี้ขึ้นมา รัดไว้1เส้นแบบนี้นะคะ รัดไว้1เส้น แล้วเราก็หยิบเส้นใหม่มาเพิ่ม เส้นใหม่เพิ่มแล้วก็หยิบเส้นที่2มันจะมีทั้งหมด มันทั้งหมด4ถูกไหม ตรงนี้1 2 3 4 ให้ดู เราหยิบเส้นที่2ขึ้นมาไขว้ หยิบเส้นล่างสุดไขว้ อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวลองดูไปเรื่อยๆนะ เพื่อนๆอาจจะงงไหมแรกๆใส่เส้นใหม่เข้าไป แล้วมานิ้วชี้ หยิบเส้นที่2 หยิบเส้นที่4นะคะ สลับข้างกัน ตอนนี้ก็หยิบเส้นที่2 หยิบเส้นที่4 เห็นไหมคะ มันจะวนอยู่แค่นี้ ทำอยู่แค่สองครั้ง สองแบบ ให้ดูนะ หยิบเส้นที่2 หยิบเส้นที่4 ใส่เพิ่มไป1เส้นนะคะ เดี๋ยวจับเรียงให้มันดีๆ หยิบเส้นที่2 หยิบเส้นที่4 เห็นไหมคะ เราดึงไว้ นิ้วดึง แล้วก็เส้นใหม่ใส่เข้าไป เส้นใหม่ใส่เข้าไป มานิ้วชี้ก็หยิบเส้นที่2 เส้นที่4 เห็นไหมคะ แล้วก็ใส่เส้นใหม่มาข้างนิ้วกลาง หยิบเส้นที่2 เส้นที่4 เห็นไหมคะ วนอยู่ที่เดิม ใส่ยางเส้นใหม่เข้าไป หยิบเส้นที่2 เส้นที่4 นะคะ ก็วนอยู่ที่อันเดิม แล้วก็ใส่เส้นใหม่เข้าไป หยิบเส้นที่2 แล้วก็เส้นที่4 เห็นไหม เพราะมันมี3 พอเราใส่ไปเส้นมันก็จะกลายเป็น4 นี่ แล้วก็ทำแบบนี้ ลองดูเพื่อนๆลองมองดู แล้วพอจะจบนะแล้วก็หยิบมารวมนิ้วเดียวกันหมดเลย แล้วก็เส้นต่างหากมาอีกหนึ่งเส้นมามัด รัดให้อยู่แค่นี้เองรัดปกติ รัดให้อยู่ปกตินะ ดึงให้ตึงเห็นนะคะก็เป็นลายเดียวกัน ให้ดูลายนี้ดีกว่าเส้นนี้เห็นไหมเป็นลายนี้